สวัสดีครับ วันนี้สองล้อสายบืนก็กลับมาพบกับทุกคนอีกเช่นเคย วันที่ถ่ายทำคลิปนี้ก็ตรงกับวันอาทิตย์ ซึ่งก็น่าจะเป็นวันหยุดพักผ่อนของใครหลาย ๆ คนนะครับ สำหรับวันนี้เราก็จะมานำเสนอเรื่องราวสนุกๆเกี่ยวกับการปั่นจักรยานกันอีกเช่นเดิมครับ
วันนี้เขาอ้อมเขาหากินปลาเลย
ตายแน่
วันนี้ ปลาจะพาไปกินปลา <laughs> ถ้าปั่นไม่ไหวก็กินปลาเรา
ๆชีวิตติดกล้องแล้ว
ฮะ ปลานั้นก็ใส่เบ็ดร้อย
บ่รอดบักเนี่ยมื้อนี้
เยาอันบอกเลยว่าเยาเบียเยา
บ่รอดคักบักเนี่ย
ฝากผมนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
จักสิรอดบ่รอด
ดีครับพี่เน่า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ อีกแล้วผู้ชายอีกแล้ว ครับ สวัสดีครับพี่เกียง ตายแล้วครับนายยัง กูบอกแล้วว่าจะเก่งน้ำเหล่าน้ำเบียร์นะ <laughs> กูบอกแล้วว่าจะเก่งน้ำเหล่าน้ำเบียร์นะ
เบิ่งตาผมมาเนี่ย
<laughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ บ่สามารถ
สวัสดีครับ
ครับ ครับผม
ขออนุญาตไปทุกคนครับวันนี้
ครับครับครับไปด้วยกันสนุกสนุกครับ สวัสดีครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ โอ้ยมีเหยื่อให้ลากเยอะแยะเลย
มาเอาบุญครับเยอะแยะเลย
ผมอ้วกแจก
เอาเอ็มล่ะพี่โต
ครับ
เอ็มล่ะ
เอ็มไปดูบอลมั้งครับ
อ๋อ
ดื่มหนักไม่กลัว ต้องอ้วกออกเหมือนผมเนี่ย
บอกด้วยนะครับวันนี้
โอ้เอาแท้ เอาแท้ทีเนี่ย
ไว้ชีวิตผมด้วยนะครับ
<laughs> โอ้ตายแล้วพี่ต้อมเจ้าคือมาได้
สวัสดีครับ
เจ้าคือมาได้เจ้าคือมาได้
จังว่านวดขามาขึ้นตายตายกูพ่อได้ไปแลนเลย
สวัสดีครับ สวัสดีครับครับครับยินดีครับยินดี ครับสวัสดีครับสวัสดีครับยินดีครับ
สวัสดีครับ
เจ้าคือกล้ามา
อ้าวมือนี้ผมไม่ลงป่า
บังคับ
ไม่บังคับ
เส้นทางที่ใช้ในการปั่นของเราในวันนี้ก็เป็นเส้นทางที่เราเคยนำเสนอให้ทุกคนได้รับชมกันไปแล้วนะครับในคลิปก่อนๆ เส้นทางที่ว่านั้นก็คือเส้นทางน้ำพองคลาสสิกของพวกเรานั่นเองครับ วันนี้สมาชิกผู้ร่วมทริปของเราก็ค่อนข้างหนาแน่นกันเลยทีเดียว อันนี้ก็ต้องขอขอบคุณสมาชิกผู้ร่วมทริปทุกคนนะครับที่มาร่วมสนุกด้วยกัน วันนี้นะครับขุนพลนักปั่นสายน้ำพองคลาสสิกของเรามากันครบเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นช่างอาร์ตหัวลากพลังเบียร์พี่อุ้มพี่ตีฮูย่าเจ้าอุ้ยเจ้าชินเจ้าก๊อฟพี่กบพี่ต้อมพี่บอยพี่ศักดิ์พี่อ้วนสนามแดงป๋าหนูปันพี่วุฒิพี่ยะพี่เนาและอีกหลายๆคนที่อาจจะไม่ได้เอ่ยชื่อเอ่ยนามกันหรือขาดตกบกพร่องไปอันนี้ก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ อย่างที่เคยเรียนให้ท่านผู้ชมหลายๆคนที่เคยรับชมคลิปที่ผ่านมาของเรานะครับว่าเส้นทางสายน้ำพองคลาสสิกเนี่ยจะเป็นเส้นทางสายประจำที่พวกเรานั้นใช้เป็นเส้นทางหลักในการปั่นจักรยานของเรา เนื่องจากว่าเป็นเส้นทางที่รถสัญจรไม่มากระยะทางก็กำลังดีไม่ไกลมากปั่นสนุกมีเนินและทางเรียบครบทุกรสชาติพร้อมทั้งมีจุดแวะพักระหว่างทางที่สะดวกสบายครับ กีฬาจักรยานเนี่ยถือเป็นหนึ่งชนิดกีฬาที่ต้องใช้ endurance หรือความอึดทนถึกค่อนข้างสูงนะครับ ถ้าอยากจะแข็งแกร่งก็ต้องมีวินัยและฝึกซ้อมอย่างสม่ำเสมอและการฝึกซ้อมก็ต้องซ้อมให้ถูกต้องไม่หนักหรือเบามากจนเกินไปนะครับ ก่อนที่จะแข็งแกร่งทุกคนก็ต้องเคยอ่อนแอกันมาก่อนทั้งนั้นครับเราไม่ต้องไปกลัวความพ่ายแพ้หรือกลัวว่าจะเสียฟอร์มนะครับถ้าหากเราปั่นไม่ทันเพื่อน ก็แค่กลับมาซ้อมกันใหม่และพยายามฝึกฝนกันเพิ่มเติมรับรองว่าไม่นานครับเราก็จะสามารถปั่นได้เร็วแรงและแข็งแกร่งอย่างที่เราต้องการได้อย่างแน่นอน ตอนนี้ก็ยังดูคึกคักดูสดชื่นกันอยู่นะครับเพิ่งออกตัวมาใหม่ๆเดี๋ยวสักพักแหละครับความเร็วก็จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นจะได้รู้กันแล้วครับว่าใครจะร่วงใครจะรอดงานนี้ต้องมาดูกันครับ <laughs> ความเร็วช่วงโรลลิ่งนี้ก็ดูเหมือนจะช้าๆนะครับแต่ก็พอที่จะกระตุ้นอัตราเต้นของหัวใจและถือเป็นการวอร์มเรียกเหงื่อได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวครับ ขบวนค่อนข้างยาวนะครับใครที่อยู่ด้านหลังสบายก็จริงนะครับแต่ถ้าเกิดข้างหน้าเขาเล่นเกมกระตุกกันบ่อยๆเนี่ยข้างหลังก็มีโอกาสที่จะหลุดล่วงออกไปจากขบวนได้ง่ายๆเลย ตอนนี้เจ้าก๊อฟนะครับยังไม่ถึงไหนเลยครับล่วงออกไปแล้วครับช่วงโรลลิ่งแค่นั้นเอง
เพราะท่านเลยทอดใส่อยู่บอกกอบตายแล้ว
เอาละครับตอนนี้พี่อุ้มเบรกอเวหนีมาเดียวครับไม่ได้มองหลังครับเอามองอีกทีเพื่อนๆหายไปหมดแล้วครับ <laughs> เลยต้องยกคันเร่งรอเพื่อนๆหน่อยครับ ตอนนี้ครับป๋าหนูนำทีมพาเพื่อนๆไปแล้วครับจากหมู่บ้านข้างหน้านี่แหละครับสเตจเนินก็จะเริ่มอย่างเป็นทางการแล้วครับจะมีเนินซึมๆเบาๆต้อนรับชาวคณะครับ <laughs> การปั่นในกลุ่มหรือดราฟเพื่อนๆในกลุ่มเนี่ยเราต้องใช้สมาธิให้มากนะครับ ไม่ควรขับขี่ซ้อนล้อหรือแทรกไปเกยล้อคันข้างหน้าเพราะมันค่อนข้างเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุเป็นอย่างมากเช่นถ้าเกิดว่าคันข้างหน้าเขาเปลี่ยนช่องทางหรือลายในการปั่นกระทันหันอาจจะหลบหลุมหรือหลบเพื่อนคันข้างหน้าโดยที่ไม่ทันระวังคันข้างหลัง ล้อหลังก็อาจจะมาสะกิดล้อหน้าเราจนเป็นเหตุให้เราเสียหลักล้มคว่ำไปกลิ้งไถลอยู่บนพื้นจนได้รับบาดเจ็บก็เป็นได้นะครับอันนี้ต้องระวัง ตอนนี้ความเร็วกลุ่มค่อนข้างสูงนะครับ เกมเพิ่งเริ่มอย่าเพิ่งปล่อยนะครับตอนนี้ถ้าหลุดนี่หลุดยาวกันเลย <laughs> ดูหน้าพี่ต้อมครับหน้าแกดูเวอร์ๆเหมือนจะบอกว่าโอ้ตอนนี้กูเหนื่อยแล้วนะเบาหน่อยเบาหน่อย <laughs> ป๋าหนูครับเอารถซ้อมมาวันนี้ครับจะรอดไหม นี่ครับเจ้าอาร์ตหัวลากพลังเบียร์ ยื่นแขนให้ดูว่าที่ออกอยู่นี่ไม่ใช่เหงื่อนะครับเบียร์ล้วนๆครับ <laughs> เจ้าอาร์ตลองกระชากออกมาจากกลุ่มดูครับก็จะมีชินแล้วก็รวยแล้วก็น้องน้ำหนาวนะครับตามมา รวยหันมามองเอาลองเช็คของนิดนึงครับ โดยมีเจ้าอาร์ตหันมาชวนมาไอ้ชินมาชินมาแต่ชินครับออกตัวช้านิดนึง เนี่ยครับการออกตัวช้าก็ทำให้ตัวเองต้องเสียพลังงานในการกดไล่หวดตามไป กว่าจะเข้าไปใช้เวลาหลายวินาทีครับทำให้ตัวเองหมดพลังงานไปพอสมควร น้ำหนาวเหมือนจะย่องหนีไปครับชินก็เหมือนจะย่องตามแต่ก็ผ่อนเกมลง ข้างหลังเห็นข้างหน้าเหมือนจะหนีครับตั้งทีมไล่ครับโดยพี่ต้อมครับพี่ศักดิ์และก็พี่บอยครับจากทีมจักรยานสิงห์ขอนแก่นรีบกดตามไปครับก็ระยะไม่ห่างมากครับห่างกันอยู่ประมาณสัก100 เมตรเท่านั้นเอง จากตรงนี้ไปแล้วครับความเข้มข้นก็จะเริ่มขึ้นแล้วครับพอจากนี้ไปเนี่ยจะมีแต่เนินเนินและเนินครับ เส้นทางในตรงนี้นะครับถ้าปล่อยยืดเนี่ยรับรองว่าโอ้โหมีไล่หวดกันเหนื่อยแล้วครับ มีเพื่อนๆมาร่วมปั่นด้วยตอนนี้ก็ปล่อยยืดไปเล็กน้อยถ้าไม่รีบไล่เข้าไปนี้รับรองเหนื่อยครับเพราะแถวนี้เนินทั้งนั้นครับ <laughs> พี่บอยทำท่าเหมือนแบบโอ้ลิ้นห้อยแล้วลิ้นออกมาแล้วจ้ะ ตอนนี้ก็มีย่องหนีมา2คนครับเป็นพี่ต้อมและก็น้องน้ำหนาวนะครับลองย่องหนีออกมาตรงแถวบ้านโคกคอยบ้านบัวใหญ่ครับ ตอนนี้เปิดแก๊ปได้นิดนึงนะครับห่างอยู่ประมาณสัก100-200 เมตรได้ ตอนนี้กลุ่มหลังก็ยังไม่เร่งนะครับก็ยังปั่นมาเรื่อยๆโดยที่ปล่อยให้พี่ต้อมแล้วก็น้องน้ำหนาวปั่นกันอยู่2คนก่อนล็อกระยะไว้เป็นการนวดให้2คนนี้หมดแรงครับ <laughs> พี่ต้อมแล้วก็น้องน้ำหนาวก็สลัดผลัดกันลากแล้วครับเพื่อที่จะลองหนีกลุ่มดูว่าจะรอดไหม พี่ต้อมออกอาการแล้วฮะเมื่อวานไปซ้อมวิ่งมาอย่างหนักวันนี้มาปั่นจักรยานอีกเจอทีมงานชุดใหญ่ เอาละครับพี่ต้อมยอมจำนนแล้วครับกล้ามเนื้อออกอาการบอกโอ้ไม่ไหวไม่ไหวครับแบบนี้เดี๋ยวขอผ่อนก่อนขอผ่อนก่อนขาร้อนหมดแล้ว
แล่นหลายโพด แล่นหลายโพดอยู่วัน
กล้ามเนื้อออกอาการ
น้องน้ำหนาวก็ถือโอกาสใช้จังหวะนี้ครับหนีต่อครับ โอ้เปิดแก๊ปได้ห่างพอสมควรนะครับ อ้าว พี่ต้อมไล่หวดกลับมาหาน้องน้ำหนาวได้อีกครั้งและกลุ่มก็ยังรักษาระยะไว้อยู่ครับไม่ห่างมากครับ ตรงนี้จะเป็นเนินอบต.บัวใหญ่ครับเป็นเนินยาวๆถ้าใครแบบเครื่องแตกนี่รับรองหลุดไปได้เลยครับเนินนี้ ผ่านจากเนินบัวใหญ่ก็ใช่ว่าจะสบายนะครับเพราะข้างหน้านั้นมีแต่เนินกับเนินและเนินครับ <laughs> กลุ่มใหญ่ก็ยังคงปั่นในลักษณะของสไตล์เก็บแรงอยู่นะครับยังไม่รีบเร่งจะไล่ breakaway ไป เจ้าอาร์ตชี้บอกให้ดูว่ามีคนหนีครับเดี๋ยวผมจะไล่ให้ดู ลงเนินก็พักขากันสักนิดครับปล่อยไหลปล่อยอะไรบ้างนะครับ ยังไม่เร่งเกมสักเท่าไหร่ พอ breakaway ออกไปก็ไม่ไกลนะครับ เอาละครับเจ้าอาร์ตขึ้นมาแล้วครับ เจ้าอาร์ตจะพากลุ่มไล่แล้วครับจะไล่ breakaway แล้วครับ พี่ตีกบตามมา พร้อมด้วยพี่กบครับคนนี้ครับไม่ซ้อมแต่พร้อมรบเสมอครับพี่กบของเรา <laughs> ไปแล้วครับเจ้าอาร์ตหวดไล่น้องน้ำหนาวกับพี่ต้อมแล้วครับ ตอนนี้กลุ่มก็เริ่มเติมความเร็วเร่งขึ้นตามเจ้าอาร์ตไปครับ พี่อุ้มวันนี้มาผิดฟอร์มครับไปวิ่งซะเยอะไม่ค่อยได้ปั่นจักรยานกล้ามเนื้อจักรยานไม่ค่อยได้ใช้ครับก็เลยต้องขออยู่ในกลุ่มแล้วครับวันนี้ปกติเนี่ยพี่อุ้มจะเป็นคนที่ลากโหดมากนะครับ และแล้วครับ breakaway 2คนพี่ต้อมและน้องน้ำหนาวครับก็ไหลกลับเข้ามาหากลุ่มอีกครั้งนะครับโดนกลุ่มกลืนเรียบร้อยครับ พี่โตทำไมปล่อยยืดล่ะครับตรงนี้มันเป็นเนินนะครับพี่โต <laughs> พี่โตหัวเราะครับไม่ไหวไม่ไหวไปเลยไปเลย ตอนนี้กลุ่มก็จะมีเป็นกลุ่มหน้าที่เราเห็นอยู่นี่นะครับแล้วก็มีกลุ่มหลังนู้นอีกไกลๆห่างๆนู่นแหละครับอีกกลุ่มหนึ่ง ตอนนี้ก็มาถึงเนินไฮไลท์แล้วนะครับตอนนี้สถานการณ์ก็คือมีคน breakaway ไปน้องน้ำหนาวอีกแล้วครับ breakaway ออกไปแต่กลุ่มก็ยังไม่ได้ไล่นะครับ พี่อุ้มกระตุ้นพี่ตีบอกว่าไปไปเจ้าไปเจ้าไปเร็วๆลากมูไปเร็วๆ พี่ตีบอกฉันไม่แคร์ครับฉันจะลาก30ใครจะทำไม <laughs> พี่อุ้มบนแล้วครับเพื่อนเขาตั้งความเร็วมา38 39เจอพี่ตีขึ้นมาอยู่ข้างหน้าเหลืออยู่30ครับ <laughs> ตรงนี้เป็นเนินไฮไลท์นะครับดูท่าทางแต่ละคนก็รู้นะครับว่าเหนื่อยไม่เหนื่อยชันไม่ชัน อ่ะข้างหน้าดูเหมือนจะเป็นคุณลุงอเนกนะครับซึ่งวันนี้คุณลุงอเนกแกออกมาก่อนนะครับออกมาก่อน มารอเพื่อนที่โคกท่าแล้วก็ปั่นออกมาก่อนกับพี่จิตรนั่นแหละครับจริงๆครับลุงอเนกจริงๆด้วย
พี่เร็วๆโอ้ย โอ้กูสั้นดิ เร็วพี่เร็ว เอาเชือกมามัดนะ
ในช่วงที่กลุ่มผ่อนเกมเจ้าอุ้ยและเจ้าชินครับถือโอกาสนี้ลองดีดตัวหนี breakaway ออกมาไล่หวดตามเจ้าน้ำหนาวครับน้องน้ำหนาวยืนอยู่ข้างหน้านะครับ สองคนออกมาก็คือเจ้าอุ้ยกับเจ้าชินแต่ว่าเจ้าชินดูเหมือนว่าพละกำลังจะตกลงเกาะพี่อุ้ยไม่อยู่ครับ ข้างหลังก็ยังไม่เร่งนะครับกลุ่มข้างหลังก็ยังไม่เร่งนะครับเป็นการล็อกระยะให้3คนที่ breakaway ออกมาเนี่ยเผาผลาญพลังงานตัวเองไปก่อนแล้วค่อยถือจังหวะดีๆสวนขึ้นมาทับครับ เจ้าชินอ่อนแรงอย่างเห็นได้ชัดครับและนั่นไงครับกลุ่มพี่ๆมาทับแล้วครับ จากจุดนี้นะครับก็จะเป็นการลงเนินซึมๆไปจนถึงเส้นชัยแล้วครับความเร็วกลุ่มก็ค่อนข้างจะเร็วแรงนะครับ breakaway ตอนนี้ไม่น่าจะรอดแล้วครับน่าจะโดนกลุ่มกลืนแน่ๆ น้องน้ำหนาวก็พยายามที่จะคงความเร็วเพื่อรักษาระยะห่างแต่ว่ากลุ่มก็มาด้วยความเร็วแรงครับมากลุ่มใหญ่อย่างนี้เบรกอเวย์หนีรอดยากแหละครับ ตอนนี้กลุ่มกลืนกลับมาหากันหมดแล้วนะครับเป็นกลุ่มใหญ่กลุ่มเดียว จากจุดนี้เหลือระยะทางอีกไม่ถึง5 กิโลเมตรก็จะถึงเส้นชัยกันแล้วครับ ความเร็วในช่วงนี้ก็ค่อนข้างที่จะสูงพอสมควรนะครับเพราะมันเป็นการลงเนินซึมๆ เอาละครับ ความเร็วตอนนี้ครับสูงมากๆครับ ใกล้ถึงเส้นชัยแล้วครับผ่านโค้งนี้ก็เหลืออีกประมาณสัก1 กิโลเมตรเท่านั้นเองก็จะถึงเส้นชัยนะครับ เจ้าอุ๋ยก็ยังคงเก็บแรงอยู่ด้านหลังอยู่ ตอนนี้ทุกคนตั้งเป้าจะเอานะครับจะเอาเส้นชัยให้ได้โดยที่มีอาร์ตอยู่ข้างหน้า พี่อุ้มตั้งความเร็วให้กลุ่มอีกครั้งแล้วครับ ในจังหวะนี้จริงๆแล้วนะครับถ้ามาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยเราควรจะขึ้นไปหาตำแหน่งที่เราคิดว่าเป็นตำแหน่งที่ดีที่สุดที่เราจะออกไปชิงชัยนะครับ ถ้าเรามัวแต่จี้จี้จดจดจ้องจ้องอยู่ด้านหลังเนี่ยเราก็อาจจะถูกบังลายและออกเกมไม่ได้นะครับ เอาละครับเจ้าชินเปิดก่อนครับแต่ค่อนข้างไกลนะครับเส้นชัยยังค่อนข้างอีกไกลจะเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องหรือไม่ ก็จะมีพี่บอยพี่ตีน้องน้ำหนาวแล้วก็เจ้าอาร์ตครับกดตามไป เอาครับน้ำหนาวยืนกระแทกออกไปอีกโดยที่มีอาร์ตครับนั่งกดบี้ไปตามครับ น้องน้ำหนาวไม่ไหวครับเฟืองเยาวชนไม่สามารถที่จะหนีพี่ๆได้ครับ พี่อาร์ตไปแล้วลุงตีกำลังตามมา เอาน้ำหนาวก็ไม่ไหวครับ เฟืองผมไปไม่ได้แล้วครับ เฟืองผมหมดแล้ว ก็ต้องชื่นชมแล้วครับ เด็กสองคนเยาวชนเจ้าชินและน้องน้ำหนาวนะครับ ใช้เฟืองเยาวชนต่อสู้ต่อกรกับพวกพี่ๆลุงๆน้าๆอาๆได้เป็นอย่างดีทำให้พวกพี่ๆน้าๆอาๆเนี่ยลิ้นห้อยเหนื่อยกันเป็นแถวแล้วครับวันนี้
ไม่ออก น้ำตาจะไหล
รถคือเป็นบูบูบ้าบ้าสิวะ
ยังไงรถใหม่ดีนะ
ดีเกินไป เกินยากวะ
รถใหม่ ใจนานๆเจอ รถใหม่ฟ้าจิต ชื่อนางบอก
สวัสดีครับ โอ้ สนุกมากวันนี้
เข้าขึ้นที่ ถ้าแมทโป
ได้ป่ะ
อ่อนอ่อนอ่อนขึ้นเนินอ่อนหักเว้ยแย่อยู่
เห็นรถพี่ว่าห่วยรถเป็นแต่ท่านรู้ว่ารถเราคันยังไงก็ถูกว่า ได้แค่
โอ้ยตายตายตาย
แม่มือสั่นแล้วลูกพี่ข่อย
โหดของโคตรบอกว่าผมซ้อมวิ่งมาเมื่อวานไปเบาๆได้ไหมโอ้
มือสั่นแล้ว
ตายตาย ไม่พร้อมขอเต็มที่
น้องถ้าเก่งเจอพี่ได้ตลอด แต่ถ้าน้องปอดน่ะนอนอยู่บ้านนะพี่เก่งนะน้อง
มาถึงตรงนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนนะครับ หวังว่าทุกคนก็คงได้รับความสนุกจากพวกเราบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วเอาไว้คลิปหน้าเรากลับมาพบกันใหม่สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ